เช้ามาก็ไปถามมันอีกวันหนึ่งเงินว่าไงอ่ะมันบอกว่าไม่มีผมก็รออะไรอ่ะนี่ก็ไปดิขวาซ้ายขวาตรงส่งเดชดิ
นี่ป๋าตรงส่งเดช
ตบขอบตบเข้าตรงนี้ดิ
ป๋าตบป๋าตบคอ
คลิปนี้เหมาะกับผู้ชมอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป เด็กๆที่อยากรับชมควรมีผู้ใหญ่แนะนำนะครับ
ฉันก็เป็นแค่คนเล่าเรื่องราวเรื่องของคนที่เคยอยู่ข้างใน ประสบการณ์ชีวิตที่เคยผิดพลั้งพลาดไปในวันก่อน ไม่เคยคิดที่ใครต้องทำตามแค่อยากให้มันเป็นอุทาหรณ์
โอ้โหสามวัน
เดือนนึงนอนสามวันเหรอ
เดือนนึงนอนสามวัน
ทำไมอ่ะไม่มีที่นอนหรือว่าอะไรหรือหมอน
เออมันแน่น
ที่นอน
หายเหรอ
ไอ้ที่นอนที่นอนที่ผมเอามาด้วยผมทิ้งไปเลยผมขายทิ้งไปเลยไม่เลิกนอนเข้ามาตามไอ้นี่จนวันสุดท้ายคือว่าพรุ่งนี้เราจะต้องย้ายก็เลยบอกว่าเฮ้ยขึ้นไปทำลายเลยเดี๋ยวจู่โจมเข้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาขึ้นไปประมาณสองนาทีเขาก็ลงมาแล้วว่าของแถวหนึ่งอะทำไมมันเร็วจังเลยเขาราดน้ำทิ้งหมดเลยแต่ก่อนที่จะย้ายเนี่ยบางหนุ่มก็ไปมีเรื่องที่สนามเปตองแต่เราก็ยืนดูเงี้ยไอ้คนที่เล่นด้วยกันนี่แหละเขาพูดจาไม่ดีพูดเกี่ยวกับคำนึงก็พอด่าพ่อด่าแม่อะไรเงี้ย
ครับ วิด่าพ่อด่าแม่เลยเหรอ
อืม
ด่าคล้ายๆว่าคำพูดเกี่ยวเกี่ยวกับพ่อกับแม่เงี้ย
อ่า
คิดแม่แม่เอ้ยอะไรเงี้ยแล้วบางเขาก็บอกว่าเออให้พูดดีๆอย่าไปอย่าไปอย่าไปพูดอย่างนี้คนมันฟังแล้วบางทีคิดว่าว่าว่าใครใช่ป่ะ
ครับ
ก็เลยไปปากเสียงกันหรืออะไรนี่คือมันก็เขาจะเดินมาหาเรื่องบางอ่ะเขาเล่นเปตองอ่ะเล่นเปตองก็โดนลูกเปตองเลยครับบางเขาก็หัวลูกเล่นเปตองเลย
อืม
แป๊บเดียวเสียงนกหวีดดัง
แล้วเราก็ย้ายแดน
ยังไม่ย้ายพี่ไม่อยากย้ายเพราะตอนนั้นมันมีกองงานนี่นี่เลี้ยงกบเคยทันไหมอยากจะเลี้ยงกบไหมไม่อยากย้ายเขาบอกว่าเราต้องเสียหลายตังค์กันนะแล้วก็อยู่แดนหกแรกแรกรับเนี่ยผมไม่อยู่แดนหกเนี่ยตกกองงานนะเชื่อไหมจ้างไปอีกเสียเงินเป็นเดือนอีกเดือนสามร้อยไม่ต้องทำงานแดนหกนี่คืออะไรเป็นเงินหมดเลยอ่ะ
เอาเงินมาจากไหนอ่ะ
เพื่อนๆนี่แหละที่รู้จักกันมานี่แหละเขาเขาก็มีเงินนั่นแหละเขาก็ช่วยยังเหลืออะไรกันเงินก็ยังไม่ตามมาเลย
เงินในบุ๊กอะนะ
เงินไม่มาเลยเป็นอาทิตย์เลยแม่งไม่ได้เลยแม่งเสียเยอะก็เลยยอมไปเลยจำแน่ครับผบแดนจำเราได้ครับไม่ใช่ผบแดนเป็นเจ้าหน้าที่แบบว่าเป็นพี่ที่แบบว่าตอนที่เราอยู่เขายังซีเขายังน้อยอ่ะ
อ๋อ
ตอนนี้ก็เป็นผบแดนแล้วชี้เลยเขาอยู่แดนหนึ่งกูไปอีกแล้วลงพิมพ์อีกแล้วกูเอาเราขึ้นไปล็อกล้อไปกองงานชั้นสองก็หมดเย็บไง
อืม
เย็บเล่มอ่ะไปกินข้าวอยู่กับมะเดี่ยว
มะเดี่ยวไหน
สิบสองราศี
มะเดี่ยวสิบสองราศีเหรอ
จีรศักดิ์รัศมีพันธ์ผมไม่ได้กินอยู่เขาหรอกแต่ว่าไม่รู้จักเขาหรอกแต่เพื่อนผมเนี่ยอีกคนหนึ่งมันเคยอยู่บางบอนมันเป็นหมอชื่อสำรวยตันติพันคุณเอ่อสำรวยลิ้มแพร่พันธ์เออเป็นหมอผ่าเนี่ยตบตบแต่งไอ้เนี่ย
อวัยวะ
ใช่เป็นหมอขอเย็บเลยตั้งแต่บางบอนแล้วแล้วมาอยู่นี่ปุ๊บมันก็เอ้ามันรู้จักกันมาเข้าเลยเข้ามาอยู่ปุ๊บเขาไม่พูดไม่อะไรก็อยู่กับอยู่บ้านเดียวกับมะเดี่ยวอยู่ไปเรื่อยๆผมว่าเฮียแดนนี้ไม่น่าอยู่เลย
อืม
เราก็คุยกับมะเดี่ยวว่าผมจะต้องบิดแล้วนะเขาบอกว่ามีกุญแจยัง
อื <laughs> แล้วบิดไหม
บิดไม่ได้ไม่มีกุญแจเขาบอกเงี้ยอยู่กับไม่เดียวก็อยู่ได้ก็คือว่าแม่งแม่งอยู่แม่งวิ่งหาหาเงินไม่ได้อะบางบอกว่าอยู่นี่มีอย่างเดียวคือผมต้องไปเป็นกระเทยถึงจะไปกินพูดพูดเป็นโอ้พูดสมมุตินะว่าสมมุติไหม
อืม แล้วเป็นปะ อ๋อ
เราเสือกอยู่กองงานเดียวกันอีกเออคือว่ากู
เย็บเล่ม
เย็บเล็บตีคู่กันอยู่โต๊ะเดียวกันอีกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่าสนิทกันไงอยู่ไปอยู่มาอยู่มาก็เลยไม่ได้ย้ายไปไม่อยากย้ายคือไปมาเราก็ไม่อยากย้ายไปไหนเพราะอะไรวะเฮ้ยแม่งกระเทยสวยๆกันเลยเนาะ
ใจก็อยากย้ายใจก็ไม่อยากย้าย
ทีนี้แถวบ้านยอทยอยย้ายกันมาแล้วมาเรื่อยๆเจอเก่งลายพราง
ใคร เก่งมา
คนแรกเลยเก่งลายพราง
มาแล้วมาอ้วนตุ๊ตะเดินบิดอย่างเงี้ยส่งแม่งกวนตีนกูนี่ไงที่แม่งไข่อะ
อืมยังไม่สักหน้าใช่ไหมตอนนั้น
ไม่สักหยดน้ำตากันเราก็มาสนิทกับเก่งวันนั้นวันอาทิตย์เพราะผมชอบเมาอยู่แล้วกี้ก็เก่งมีสายรายงานบอกว่าวัยรุ่นอะเมาเรียบร้อยครับเขาเดินมาคนเดียวเลย
ใช่ครับ
รองผบแดนหนึ่งเขานับเลยนับเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกไอ้เก่งคนที่เจ็ดมึงหยุดกูคนที่แปดพอดีเลยแปดออกมานี่เลยเรียบร้อยเลยหนึ่งลุมแปดอะ
เราลุมเขา
เขาลุมเราดิ
เขาคือใคร
เจ้าหน้าที่ไงเขาสอบเข้านะ
สภาพเป็นไงตอนนั้น
สะง่องไหม
อืมเดี๋ยวว่าแต่สะง่องเลยจะสลีปเลยล่ะกูกลางหนามบอลเนี่ยจำกันกันได้อยู่สองคนเลยแต่ไอ้หกคนนี้นะกูจำไม่ได้เลยใครก็โดนมาตอนนั้นก็เริ่มสนิทกันแล้วเก่งเขาก็ย้ายแดนย้ายอยู่แดนสามก็ไม่เคยไม่ไม่ได้เจอเลยแต่เขาเรียกว่าเก่งเจ้าน้ำตาแล้วตอนเป็นนักกีฬาเป็นปองรองเรือนจำผมก็อยู่ไปเรื่อยๆทีนี้ก็เจอจอมยุทธทั้งหลายก็มาดิบอยยักษ์โจ๊กปากเขียว
อ่า
อืม
ขึ้นซอยผมอะ
เกมอะไรอ่ะ
อะไรอยู่ดีขึ้นซอยเลย
เออมันเป็นโดนอะไร
ก็ใช่ขึ้นซอยผมก็จะผมจะเล่าให้ฟังไงก็จริงขี้เกียจทำงานพวงกุญแจเยี่ยมญาติเออมันมีธนาณัติไอ้พัสดุเข้าได้ใช่ไหมส่งพัสดุเข้ามาปุ๊บแล้วก็เดินขายพวงกุญแจพวงละสิบบาทแม่ประกาศ
อ่า
พวงพวงกุญแจข้างนอกเนี่ยนะ
ใหม่เรียก เออผมมาขายสิบบาทแล้วกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเออกระเทยมันชอบเนี่ยมันซื้อเนี่ยประกาศใหม่ผมเรียกผมไปฝ่ายควบคุมเขาบอกผมเลยทำเรื่องผมเลยจะด้างกระเดื่องผมไม่ยอมทำงานเชี่ยกูโดนได้ไงวะเขาบอกว่าเองอ่ะไม่ยอมทำงานลงมาขายเดินมาขายเนี่ยเอาผมขึ้นซอยเรื่องแค่นี้นะผมขึ้นซอยขึ้นไปขังเจอคนแรกเลยสมยศโกศิลา
อ๋อเอาเอาก็ไปขายเหรออืม อืม
อืม
เอ่อวันเฉลิมรัตนปานีไข่
อ่าไข่นาจา
ไก่นาจาแล้วก็มือ
อ่าจอมทอง
เขามากันสามคนมือจอมทองปุ๊บนะนี่เขาเขาอยู่กันสามคนนี่แหละผมเนี่ยขึ้นมาขังแต่ว่าเขาเอาผมลงมาอยู่กักบริเวณกลางวันนะไม่ให้ไม่ให้อยู่ข้างบนไงไอ้นี่มาเลยยุทธพลชมสุวรรณ
ใคร
โน้ต
ราสเบอร์รี่หอมหวานเข้มข้นเติมความสดชื่นให้คุณต้อง เค แอนด์ เอส Thailand
คือเหมือนผมเลยขังข้างบนใช่ไหม
เออ
ลงมากักแล้วก็จะมีกีตาร์ตัวนึงเล่นเขาคุยไปปุ๊บเขาเขาคุยเล่นเล่นเล่นกันเขาบอกว่าเขียนเสนอเขาจะเขียนเสนอลงแล้วเขาเขียนเสนอลงปุ๊บแต่เขาก็สนิทกับผมเพราะเล่นกีตาร์ข้างบนอ่ะข้างบนเล่นได้กูแต่กูยังไม่ได้ลงเลยทีเนี้ยผบแดนเขาขึ้นมาหาผมหัวหน้ามานะสุริการแกเป็นผบแดนคนเดียวนะที่เปิดประตูเข้าไปในซอยแล้วเข้าไปนั่งคุยกับเราในห้องนะเอาไงลงไป เขาก็ไม่ให้แกเองเข้าอยู่กองงานเขาเลยไม่เข้าเขาไม่เป็นไรหัวหน้าใช่ผมอยู่ไหนครับมีที่หนึ่งที่เหมาะสำหรับแกมากเลยเป็นอยู่บนโยธาตึกนอนแต่ให้ดูแลซอยคนที่ดูแลซอยไม่แต่ละคนมันกลัวหมดเลยเพราะว่าไอ้พวกนี้ก็ตุกไงได้อาได้
อ๋อพวกที่ขังขังขังอยู่อ่ะชอบปั่นชอบกระตุกใช่ไหม
ใช่อ่านประสาทเออก็เลยแบบว่าผมไม่ผมไม่เอาหัวหน้าเขาบอกว่างั้นพิษณุโลกล็อกนี่เลย
อืม
ก็ต้องเอาเลยผมไม่อยาก
อ๋อนึกว่าไม่เอา
ไม่เอาได้ไงอ่ะไม่เอาก็บ้าแล้วไม่เอาก็ต้องไปจริงๆดิลงมาอยู่ตึกนอนจับผมไปฝึกอีกฝึกเป็นผู้ช่วยเหลือเจ้าพนักงานฝึกเสร็จปุ๊บก็นี่แหละระหว่างฝึกก็มาดูแลซอยดูแลทุกวันเลยเช้าเย็นเช้าผมจะต้องปี๊บเห็นปี๊บอ่ะปี๊บมันจะมีสองอันแล้วมีหูต้องหูอ่ะผมต้องถึงข้าวแดงแกงใช่ป่ะเดินมา
หน้าซอย
หน้าซอยปุ๊บแล้วก็จะกระติกน้ำร้อนอ่ะผมจะต้องต้มไว้นะแล้วก็ถือมาให้พวกซอยเขากินเขาก็จะแหมสังสรรค์ปาร์ตี้กันจริงๆจังแหมเหมือนกับไม่เจอกันนานอ่ะผมก็จะเปิดมันทุกห้องเลยให้ออกมาคุยกันแต่ถ้าห้องถ้าเป็นโจทย์กันนี่ผมจะเปิดมาทีละห้องนะถ้ารู้ว่าเป็นโจทย์นะแขกผู้มีเกียรติที่มาเยือนทั้งหลายนี่มีตั้มเม้งเต็งจ๋าบอยพลดอนล็อกบุรณพลก็มาโอ้โห ซอยกูนี่มันทัวร์อพาร์ตเมนต์เลยนะผมพร้อมมีเรื่องอ่ะแต่ยศมันเงียบยศมันไม่น่าแต่เรารู้เลยว่ายศมันอยู่นานเนี่ยโน้ตลงซอยไปแล้วนี่ก็ยังดูแลซอยอยู่
กลับมาที่โน้ตเนี่ย
แล้วก็เราดูแลซอยเพิ่งพูดถึงโน้ตกันไงโน้ตลงซอยปุ๊บเราก็ดูแลซอยทุกวันอย่างเงี้ยแหละอยากจะมีรอยสักกันอีกข้างหลังไอ้ยศนี่มันเก่งเรื่องนี้วาดรูปใช่ป่ะมันเดี๋ยวเลือกเลือกรูปนี้ให้มาเดียวละมันจะมีแบบจากหนังสือหนังสือสัตว์ทัวร์แทงเสร็จแล้วผมก็ดึงฉีกออกมาเลยนะผมฉีกหน้านี้มาเลยนะแล้วผมก็ฉีกทิ้งเลยคือว่าจะต้องคนต่อไปต้องไม่มีใครแทงเหมือนกูอย่างเงี้ย
อ่า อ่า
เฮ้ยคนเดียว
อ่า
อ่าก็มาเดี๋ยวก็แทงให้อ่ะเนี่ย
โอ้โห
อ๋อ
เนี่ยยศยศวาดนี่ตาเดียวนะอยู่วาดเนี่ยถ้าสองตาจะสวยกว่านี้นะ
อืม
เดอะลอเดอะลิงไง
เออนี่อ๋อ
อ๋อ แล้วก็มีเมืองมีอะไรนะ
ใช่
มีดอกวงวงนี้ด้วยป่ะ
ไม่มีไม่มีสีไง
อันนี้เกลื่อน
ดูมาหมดแล้วไม่มีใครมี
เออไม่มีมียืนหนึ่ง
หรอ
ผมฉีกทิ้งเลยไม่มีแล้วดูแล้วทั้งแดนไม่มีเลย
ยืนหนึ่ง เออวันนอตทูไป
บัตรถูก
เสร็จปุ๊บว่านี้ใครสักมาเดียว
มาเดียวซื้อหมึกซื้อ
อ่ามาเดี่ยวสิบสองราศีสัก
ซื้อหมึกรถติ้งเนี่ยครับยกหลอดเลยครับ
คุณนึกว่าเป็นแท้ง
เท่มาก
ยกหลอดเลยครับ
เฮ้ยยกแทงเขาเรียกแทงเหรอเฮ้ยยกแทง
เออเรียกแท้ง
ไม่ต้องไปซื้อใครเข้ามาไปโดนผสมน้ำมาเดี๋ยวก็แทงให้แทงเสร็จปุ๊บออกมาเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละ
อืม
สวยแล้วผมก็ไม่รู้นะเนี่ย
อันนี้สไตล์วัยหนุ่มอยู่แล้ว
ไม่เคยส่องกระจกดูเองเลยเหรอ
บูไม่ได้นอกจากตอนออกมาเนี่ยให้คนถ่ายถ่ายรูปแล้วถึงดูถึงจะรู้ไง
กูว่าจะหลับเหมือนกันอ่ะ
โน้ตอะ
อ่ะลง
ลงไปข้างล่างแล้วไปมีเรื่องเรื่องกับใครรู้ไหมเปียสามีหูเปียคนในบ้านผมไง
อ่ะ
หรอ
มีเรื่องกันหัวไม่แตกนะเอาไอ้ขวดไอ้เนี่ยไอ้
ขวดน้ำเป๊ปซี่
มันแป๊บซี่หรืออะไรไม่รู้แต่ไม่แตกขวดก็ไม่แตกเขาก็อุ้มรถขึ้นมาปุ๊บเก็บยอดผมก็ต้องรอรับโน้ตขึ้นอยู่ข้างบน
ครับ
เต็มเต็มเลยคือขังห้องห้าหก
โน้ตโดนเต็มๆหมายถึงโดนทำโทษ
ทำโทษเลยคือ
จากเจ้าหน้าที่ผู้คุมนะ
ใช่
อืม
ขึ้นไปขังห้องห้าสิบหกขึ้นไปขังวันแรกอ่ะยังไม่เท่าไหร่โน้ตมีเรื่องวันเสาร์ขึ้นไปขังวันเสาร์ปุ๊บแต่วันอาทิตย์นี่ดิตอนเย็นผอแดนกับผู้บัญชาการผู้บัญชาการเข้ามาตรวจโน้ตไปเรียกผมให้เดินไปห้องหกสิบสองให้หน่อยให้ไปหาไอ้ดะไอ้ดะไนเข้าไปปุ๊บเขียนประกาศเราก็รู้เยอะเลยว่ามึงเขียนอะไรวะกูก็ต้องเป็นคนตรวจเอาผ้าปูที่นอนให้ผมด้วยนะอะไรเงี้ยเงี้ยเก็บที่นอนอะไรขันสบู่เนี่ยเราก็เดินมาให้ดะเราก็คิดว่าไอ้ดะมันจะมีหรือจะอะไรไอ้ดะเอาเราก็ยืนรอมาหาผมเอาดะไหนอ่ะมันบอกว่าไม่มีอยู่ข้างล่างอ้าวมันปิดขังแล้วเนี่ยมันคือว่า มันยังไม่ได้นับยอดมันคือธรรมดาปุ๊บผมก็เลยเดินกลับไปเดินมาห้องห้องไอ้โน้ตห้องสุดท้ายแต่ผมไม่ไม่เดินไปสุดผมเดินผ่านห้องไอ้ยศไอ้ยศอยู่ไปขังอยู่สามคนก็เดินคุยมันปุ๊บก็เดินโน้ตไม่มีนะเสียงตอบไม่มีตอบรับไง
อืม
ผมก็เอ้ยแต่
แล้วเราก็ไม่ได้หันเข้าไปในห้อง
ยังไม่หัน
อืม
หันอีกทีตอนเที่ยวที่สองเนี่ย
อ่า
แขวนแล้วผมร้องลั่นตึกนอนเลยไอ้ยศพวกนั้นบอกมึงเปิดโอ้โหนายมาแบบไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลยคือว่าพอไขเข้าไปปุ๊บมันมันไม่ทันแล้ว
ไปแล้ว
ใช่
ถ้าเดินกลับไปอยู่ห้องนะไม่ไปในห้องยุดบอร์ดนะก็น่าจะทัน
ไม่ไม่ยืนคอยอย่างเงี้ยทันเพราะว่าเพราะ
อ่า
เออ
เพราะว่าผมรู้แต้มแล้วคือว่าคือจะบิดอะแต่เราเห็นแต่จะได้บอกพี่ว่ามันจะแขวนเดี๋ยวผู้บัญชาการขึ้นมาจะถามว่าเป็นเพราะอะไรเครียดเรื่องอะไรใช่ป่ะอยากจะย้ายแดนอะไรเงี้ยพอเรารู้ปุ๊บมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นนี่เด็มันก็เลยแบบพลาดเพราะขาเขาใส่ตัวอยู่
อืม อืม
ก็เลยเปิด
แล้วเขา
เปิดมา
ผูกกับอะไร
ผูกกับไอ้ผ้าห่มผ้าห่มหันหน้าออกมาชนประตูเลยอ่ะผมผมมองแบบติดประตูเลยเปิด
อ๋อคือว่าเราหันไปทีที่หน้าหน้ากับหน้าชนกันแล้วเหรอ
มันเป็นช่องลมเงี้ยมันเรามองเห็นเลยอ่ะ
อืม อืม
พอเปิดประตูเข้าไปผบแดนขึ้นผู้บัญชาการขึ้นมาผบแดนแล้วผมยืนกันสามคนเลยเหมือนกับกูเป็นเจ้าหน้าที่ด้วยเลยคือแบบว่าเขาบอกให้ให้คล้ายๆว่าให้ปลดผ้าห่มผมไม่เอาอ่ะเราก็เราก็บอกว่าหัวหน้าผมไม่กล้าครับบอกผบแดนอ่ะมันปลดไม่ได้ไงเพราะว่ามันต้องรอเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามา
อืม
มันก็จะเป็นลายมือผมดีๆคือ
อืม
ไม่เอาแล้วเขาก็ดูให้ผมไปดูใกล้ๆนะเขาก็ส่องดูเงี้ยหัวหน้าเขาเสียแล้วอ่ะจะเป็นอะไรอะไรเขาก็เลยบอกโอเคเสียแล้วใช่ไหมถ่ายรูปเขาเขาก็ให้นายแดนถ่ายปิดประตูคือเอาโน้ตแขวนอยู่งั้นอ่ะ
อืม
ก็มันเคลื่อนย้ายไม่ได้
เคลื่อนย้ายไม่ได้
อ่า
เคลื่อนย้ายไม่ได้ไม่ว่าปุ๊บทำไมไหมนับยอดครับผมเป็นมือโลมือมือเขาเรียกว่าอะไรโลโซ
อ่ามือกุญแจ
ไอ้ โลโซหรือโซโล
โซโล
โซโลไขแบบปุ๊บไล่มาแล้วห้าห้ามาเจอห้องห้าหกเพราะว่ามันจะต้องเป็นห้องสุดนั่นน่ะ
อ่า
นี่ก็ยังแขวนอยู่งั้นอ่ะไอ้ยศอยู่ห้องข้างๆเนี่ยข้างมันก็ไม่มีแล้วเพราะห้องไอ้ห้องห้องสุดท้ายยศนี่ยศบอกว่าได้ยินเสียงโจรปึ้งเนี่ยแล้วก็เงียบคิดว่าคงไม่มีอะไรอ่ะนับยอดเสร็จแล้วสองทุ่มเอาผมเข้าไปแล้วศพยังไม่เอาออกคือเชี่ยมันคืนเลยวะแม่มาแม่โน้ตเข้ามาโน้ตแม่เห็นแล้วก็เขาไขเราไปไง
อืม
เข้ามาในห้องขังเลยเหรอ
ห้องขังเลยเปิดห้องมาปุ๊บแม่บอกว่าไม่ใช่โน้ตแม่ผมบอกว่าแม่ดูดียุทธพลชมตะวันนะแม่นะ
อืม
คนที่เนี่ยใช่เหรอก็ลูกเขามีรอยสักแค่ไม่ไม่อยู่ในร่มผ้า
อ่าก่อนหน้านั้นน่ะที่เขาเจอลูกอ่ะเขามีรอยสักแค่นี้ถูกไหม
เขาบอกแม่เขาว่าเขาเขาไม่ได้สักเลย
อ๋อ
แต่ออกมาเนี่ยมันเป็นเสื้อแขนสั้น
แขนสั้นอ๋อแม่เขาเลย
อืมอืม
ใส่กางเกงจับหมูสีน้ำสีน้ำสีม่วง
บอกว่าไม่ใช่ อืม
อ่า
แม่ก็เลยร้องไห้เพราะว่าเป็นลูกลูกผู้ชายคนเดียวแล้วมีน้องสาวไหมก็เลยเอาเอาออกเจ้าหน้าที่ก็ออกไปคือตวนต้องใส่ใช่ไหมล่ะผมก็ต้องไปกับเขาด้วยเพื่อจะไปงัดตวนออกเพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่รู้หรอกไอ้ลูกกตัญญูอะไปงัดเอาออกเขาขาวใช่ป่ะก็เอาตวนออกปุ๊บเขาก็เอาส่งออกไปเช้ามาวันหนึ่งก็ช่องสรยุทธ์อะออกข่าว
อืม
ว่าถูกเจ้าหน้าที่เข้าไปแขวนก็คุยคิดในใจเจ้าหน้าที่แขวนอะไรอะเจ้าหน้าที่คนที่บอกอ่ะเขาไม่ได้เข้าเวรอ่ะตาคุณเนี่ยมันโกงมันโกงไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมว่าเข้าเวรหรือไม่เข้าเวรอ่ะมันจะมีชื่อจริงไหมเขาเรียกว่าอะไรนะรปทใช่ป่ะ
รอทอรอพอ
รอทหรืออะไรเนี่ยคือเนี่ย นั่นแหละเอาเรื่องไม่ได้เพราะว่าอะไรกันบ้างทีนั้นเอากุญแจกุญแจโซโลเนี่ยเอาไปไปตรวจลายนิ้วมือ
อืม
ใครล่ะ
ใครล่ะ
นี่ไงเต็มเต็มแต่เขาไม่ติดใจแม่เขาเขาไม่ติดใจหรอกเพราะว่าผมเป็นโยกุญแจเงี้ยก็เลยเขาเขาไม่ติดใจอะไร
แล้วเราอะยังไงใช้ชีวิตยังไงต่อไป
สัมปทานเรามีแล้วคนเก่าๆปล่อยเพื่อนทำสัมปทานมาปุ๊บแม่มีมีนักเลงไงเขาก็ให้สัมปทานเรามาเด็กเดินก็มีปุ๊บมันมาซามันมันมาซาเบียโต้ผมเลย
ใคร
เอาแล้ว
ผมจำไม่ได้มันชื่ออะไรอ่ะ
เอาแล้วเพราะอยู่มานี่ไม่เคยโดนซาเวียใช่ไหมครั้งแรกเลยใช่ป่ะ
ผมก็ แล้วเช้าใช่โอ้ไม่เคยโดนเลยอยากเช้ามาก็ไปถามมันอีกวันหนึ่งเงินว่าไงอ่ะมันบอกว่าไม่มีผมก็รออะไรอ่ะนี่ก็ไปดิขวาซ้ายขวาตรงส่งเดชดิ
นี่ ป๋าตรงส่งเดช
ตบขอบตบเข้าตรงนี้ดิ
ป๋าตบป๋าตบขอบ
ตบเข้าตรงนี้คิดว่าคงไม่เป็นอะไรไอ้ตรงเนี้ยข้างล่างเยื่อเนี่ยเขา
ป๋าตรงส่งอืม ฉีก
เออแต่เขาอ่อนมั้งแบบว่าฉี่ขึ้นไปผอแดงเขาเรียกไปคุยก็ไม่มีอะไรใช่ป่ะแต่ทีเนี้ยมันไม่ใช่มันมันไม่ใช่มีไม่ได้มีอะไรเนี่ยมันมีคนไปพูดว่าทำไมผมทำร้ายร่างกายทำไมไม่ขึ้นอะไรเงี้ยเขาก็เลยเรียกเรากลับมาเอาขึ้นไปขังซะงั้นเนี่ย
อืม
ทีเนี้ยเราก็ไปเจอหม่อมเอรู้จักหม่อมเอไหม
อ่ารู้หม่อมเอหม่อมหย่อยอ่ะเออ
คนนี้เป็นไงในการลำการลำเขาเนี่ย
ลำอร่อยจัด
อันดับหนึ่งเลยของลาดยาวในการลำสวยมากเลยถ้าเขาเอเวอรี่เคอร์ไปแล้วโทรศัพท์ขึ้นไปเลยหลายเครื่อง
หม่อมเอ
จู่โจมเข้า ไอโฟน เนี่ยเจ้าหน้าที่เขายังไม่รู้เลยนะว่าเป็นโทรศัพท์นะแต่ผมบอกว่าเป็น เอ็ม พี เขายังเชื่อเลย
เออ
เฮ้ยหนูลองมานั่งฝั่งนี้หน่อยกูเมื่อยคอ
กูกูเมื่อยมันต้องเปลี่ยนฝั่งนะ
ใช่เปลี่ยนฝั่งหน่อย
มันมันมันเมื่อยฝั่งเดียวอ่ะ
อุ้ย
ผมบอกว่าโทรศัพท์ห้าตัวไม่ใช่ของผมไม่มีใครรับสักคนเลย
เออ
ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่าไม่รับเขาทำอะไรไม่ได้
อ่า
แม่งไม่เจอใครเลยที่จะเจอกูสองคน
เออ
ไอ้ขังอยู่ห้าคนเนี่ยไอ้หกคนเนี่ยทำไมไม่มันเจอแค่สองคนไอ้สายสี่คนทำไมไม่เจอกูงงชิบหายเลย
ไม่เจออะไรไม่เจออะไร
คือเดี๋ยวก่อนนะเนี่ยอันนี้มาเล่าหรืออันมาเล่าหรือมามามาระบายหรือสงสัยในวันนั้น
ตรวจเยี่ยวตรวจเยี่ยวตรวจเยี่ยว ตรวจเยี่ยว แล้วสงสัยวันนั้นอ่ะตรวจเยี่ยวไม่ไม่เจอ
อืม
สี่คนไม่เจอแต่เจอสองคนอ่าโอเคคนหน้าขับเรื่องย้ายไป
ได้แล้ว
โอ้โหขังห้าเจวิสันติเก็บยอด
โดนไปกี่ไม้
อย่างละสามแล้วก็ผ่อนด้วยนะ
เอาพ่อน
ถ้าทีเดียวคงไม่ไหวชาเจออันอันนักมวยรู้จักป่ะ
อ่ามินบุรีอ่ะ
อันมิมลีเอกเปีย
อืม
อืม
แล้วก็ไอ้อ้ำย้ายมาอ้ำตีลงน้อยอ่ะอ้ำออกรถไง
อืมนำติงตรงหน่อย
อ้ำไหนไม่อ้ำนอนอยู่ดีๆดึกๆดื่นๆห้องไอ้อ้ำเขาเสียงโคมคามเลยจานเจินกระลงกระมังพงเพงพงเพง
อ่า
มีดนตรีเหรอ
พี่ครับพี่ครับพี่ครับ มีมีคนแขวนพี่จะมีคนแขวนอ้ำก็บอกอ้ำจะแขวน
อ๋อ
เขาพี่เขาถามเป็นไรอะผมไม่ไม่สบายใจไม่อยากอยู่ห้องนี้อะไรเงี้ยเช้าอีกวันนึงมันก็นอนห้องเดิม
ไม่ให้ย้าย
ไม่ทันจะไปเก๋าทันพี่สติได้ไงใช่ปะ
อืม
ไปเจอช้างปากดำแล้วก็ตำมิงเจนจ๋าผมอยู่นั่นนะเฮี้ยนจริงแดนห้าติดห้าเนี่ย
ห้องไหน
แบบว่ามันเฮี้ยนมากเลยอ่ะ
เจอไหม
เคยขังสี่เดือนอะรู้สึกว่าได้ได้นอนแค่สี่ห้าวันหนึ่งที่หลับได้อ่ะ
เฮ้ย
อืมแสดงว่าเจอของดีเหรอ
อืมแม่ง
เจอไหนกระจกหรือว่าชานอ้อย
โอ้ทานอ้อย กูเห็นไม่อยู่ไหนกูไม่เคยได้หลับได้นอนเลยทำไมหมอนเหมือนโยนทิ้งเลยเหรอไม่เอาเลยที่ตรงนี้นอนขายแดกหมดเลยโอ้โหแสดงว่าข้าคือผู้
เออ สู้สู้
ไม่ใช่
ยิ่งใหญ่เลย
แต่ที่ห้าแต่ที่ห้านี่ไม่ต้องเอาไปเลยเขาห้ามอะไรขึ้นเลยเดินมาขึ้นไปตัวเปล่าอ่ะไม่ให้ขึ้นเลยหมอนก็ไม่มี เข้าไปแล้วนั่นแหละขังเจอตำเมงแล้วแบบว่าหลุดไม่ไหวแล้วคือถ้าโดนปิดกล่องก็คือคงจะแบบเละแน่แต่เม้งอ่ะมันตะโกนบอกว่ามันเพื่อนกูนะเนี่ยใครแตะมันจะเจออะไรเงี้ย
อืม
อ๋อแผนที่ว่าจะโดนปิดกล่องเนี่ยนะ
อืมแต่เม้งตะโกนมา
ใครใครจะปิด
ไม่รู้เหมือนกันกูยังไม่รู้
ใน ในห้อง
กูยังไม่รู้จะโดนใครปิด
โอ้โห
กูงงเลยเนี่ยโผล่มาอีกทีเนี่ยคือจะโดนปิดกล่องคือเรื่องอะไรโดนเรื่องอะไร
แล้วปิดเรื่องอะไร เออ
โดนเรื่องอะไรก่อน
ก็เรื่องแบบว่าโวยวายไง
อ๋อ
เฮ้ยมึงแบบว่าใครก็ได้อะไรเงี้ยนะ
ในห้องเหรอ
เออในห้องห้องสองหนึ่งเจ็ดไงแล้วไอ้ไอ้เม้งมันมันเยื้องๆมันมองเห็นนะมันบอกว่า
แล้ว
ใครแตะอะไรมันน่าจะเจออะไรเงี้ย
อืม
เออ
เออมีคนบอกไงเราไม่รู้เรื่องหรอกไอ้เม้งพูดยี่อะไรกับใครอะไรเราไม่รู้เรื่องหรอก
ไม่รู้เรื่องไหมที่เราตะโกนไปแล้วจะโดนปิดกล่องเนี่ย
ไม่รู้มันหลุดแล้วตอนนั้นมันหลุดแล้วมัน
อ๋อหลุด
อ๋อมันหลุด
หลุด
มันไม่ไหวแล้วอ่ะคือว่ามันหลังขังสี่เดือนมันนอนแค่ประมาณห้าวันหกวันเอง
อ๋อสมควรแล้วหนู
อืมหลุดหลุด
ทีนี้ลงซอยครับลงพระเอกเบียร์ไปไปลงแดนหนึ่งกลับแดนเดิมเจอตัวเยี่ยวอีก
ไม่เจอ
ไม่เจอหมอเลย
เจอเมด
เจอเมน ขังอีก
โอ้โห
แม่กู กักบริเวณอยู่กับเอกเบียร์อีก
โคตรซวย
เออ
โอ้กูไม่ได้ลงสักทีใจก็ดิ่งชัน
เลย
อ่าแจ็คเกิลทัน
แจ็คเราแจ็คเขาก็เสิร์ฟหาให้กินไงกักบริเวณเนี่ยแหละไม่ได้ขังบนซอยหรอกก็ลงมาเดินข้างล่างพอเดินข้างล่างมาปุ๊บก็ทีนี้มาเจอมันเป็นมังกรกินอีกสามวันบอลไทโบย้ายตามมาเลย
อืม
ทีนี้เป็นเรื่องเลยอ่ะย่าเป็นบอกว่านี่ทำเดี๋ยวถ้าผมมีเรื่องนะเป็นคนดูแลให้หมดเลยนะอย่าไปให้ใครเลยนะยี่สิบกว่าจีเนี่ยให้กูเก็บไว้นี่นะ
ชอบเลยเรื่องเรื่องชอบเลย
กูจะให้ใครอ่ะเหี้ยกูคนเดียวก็หมดอยู่แล้ว
เออแล้วกูจะให้ใครกูเดี๋ยวก็
ไม่ใช่ขายเห็นไหมเนี่ย คนนี้รวยสุดเลยในอันหนึ่งที่เจอ
ลงคอ
นี่อ่ะวันที่เจอหนูสุดมั่งเอาเอาคนที่อยู่เนี่ยเอาคนอื่นโอเคเจอมาหมดแล้วนู่นนี่นั่นเขาเล่าหมดแล้ว
อ่ะ
รวย
เผาเลยผมนี่เผาให้
รวยรวยรวยสุดรวยสุดใช้โทรศัพท์วันละเครื่อง
เจอหนูที่ไหนเจอหนูสุนครั้งแรกที่ไหน
เจอที่ไหนวะไอ้วัดวัดนางฉีวะวัดอะไรวะวัดวัดลางบัว
วัดลังบัว
เออครั้งแรก ครั้ง
เย้ย
เออข้างนอกนะข้างนอก
ครั้งแรกหรือเปล่าล่ะ
เออครั้งแรก
โอ้ซื่อกับกูยิ่ผายเออขอขอ ขอโทษ และไปเจอในลาดยาวหนูเจอเจอหนูที่ไหน
ปีปีห้าสามปีห้าสามมิถุนากรกฎาเนี่ย
เออ
มาเดือนเลยทีนี้ก็มาเต็มเลยทีนี้
เออมาเต็มมา
ใช่ใช่
ละเอียดอีกที่ไหนเจอแดนอะไร
เต็มเลย
เจอแดนหนึ่ง
เราอยู่แดนหนึ่งอยู่แล้วใช่ไหม
อยู่แดนหนึ่ง
แล้วหนูมาจากไหน
อยากมาจากไหนวะ
มังหวางมังหวาง
ก็นี่หนูหกศูนย์เอาแล้วไงนี่นั่นกูนี่คุ้นคุ้นหูอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเดินไปถามอันนี้ก็เงยหน้าขึ้นมามองงงเฮ้ยรู้จักแม่กูได้ไงวะอะไรเงี้ย
เฮ้ย อ๋อเดินไปหาหนูแต่ถามถามหาชื่อแม่มันเหรอ
รู้เลย ไปถามว่าลูกกับหมูไม่ใช่ไหมเฮ้ยมันนี่ก็เงยหน้าดิ
เออ
นี่โจทย์อะไรเงี้ยป่ะ
ไม่มันจะซัดเอาเปล่าเอาล้อแม่
เออแล้วคนก็มองไปตั้มยังสดเลยเดินไปหาหนูหกศูนย์งี้เลย
อืม
นี่ก็ไปถาม
อ่า
เรียบร้อยเนี่ยวันละเครื่องเลยเดี๋ยวมีคนมาฟ้องมาบอกนู่นนี่บอกให้ไปขอให้หน่อยดิมึงก็มึงก็ไปขอมันเองเดี๋ยวมึงขออะไรมัน
ทำไมอ่ะทำไมหนูคุณทำไม
มายืมโทรศัพท์เขา
เออแล้ว
ไม่เอาไปคืนเขาไม่ต้องไปคืนใคร
ได้เหรอ
เออไม่ยืมไปคืนคนในบ้านตัวเองอะ
คือแรกๆมากูเหมือนเหมือนเล่นสัมภาษณ์แขกรับเชิญอ่ะคุยไปคุยมาจะจบแล้วเหมือนกูคุยกับรักยมอ่ะ คือคืออยากจะบอกทุกคน อี พี นี้แม่งมันทดสอบความสามารถผมมาก
กูด้วย
มันท้าทายมากนะ
อยากให้ผมมาเป็นพิธีกรบอกเลยพี่ไหม
ฮะ
มึงตอบก็ตอบมึงไม่ตอบเรื่องมึงก็มาผ่านไปเลยอี
นี่ยังคิดจะมาใหม่มามาอีกเหรอ
มาอีพีอีพีอีพีพิเศษมีไหม
เหี้ย อี พีเก่าแม่งยังจบให้กูไม่ลงยาว
เขาให้เขา ไม่ใช่มีคนที่ขอมา
เหรอ
ใครขออีก
ไอ้บอยไอ้บอย
ใครใครบอยยักษ์เหรอ
ก็นี่เดี๋ยวบอยก็ดู
ไอ้คนที่ขอเนี่ยกูอยากให้มันมาที่หาย
เอาไอ้บอยมาดีกว่า
เอาให้แม่งมาเป็นแบบพิธีกรแทนกูเดี๋ยวกูไปนั่งจับไอ้นี่ตากล้องเอง
เออ เออโอ้ ไอ้ที่กูมานี่พวกเขาบอกมึงให้เอากูมาใช่ไหม
ใช่ ใช่
เจอผมแดนหนึ่งแล้วก็เออ
เออต่อต่อต่อเข้าเรื่อง
แล้ว อภัยโทษมาไม่รู้ตัวเลยเหรอ
เอาไปไอ้ปีห้าสามใช่ป่ะไอ้ห้าสี่
ฮะ เดี๋ยว
ห้าสาม
เดี๋ยวเจอไอ้หนูก็คือแค่นั้นแล้วก็อภัยโทษมาเลยเหรอ
อยู่ได้ได้ไม่นานไอ้ปีห้าสามแหละท่านครบรอบหกสิบ
เออมีห้าสามมีอภัยเฮ
ไม่รู้เรื่องเลยคือว่าเขาเรียกว่าถ่ายรูปวันเนี้ยสองวันปล่อย
เดี๋ยวคือไม่คือเจอวันแรกแล้วก็ไม่ไม่ไม่เจอมันอีกเลยเหรอ
ก็คุยก็ไม่ได้เขาเดินโตเต๋เอาตัวรอดได้อยู่แล้วไม่เป็นไรเราถ่ายรูปเรียบร้อยเลย
จริงเออ
อ่า
เสื้อผ้าเอานี่เอาไปหมดเลยชุดบอลผมให้ไปหมดเลย
เออ กลับเองหรือว่ามีคนมารับ
กลับเองกลับเองโทรไปบอกแล้วไม่ต้องมารับ
นี
นี่
เพราะไม่มีใครรับโทรศัพท์ที่โทรไป
่
มีมีมีก็กลับ
ก็คือรอบสุดท้ายอยู่แล้วถูกป่ะ
อย่างเข้าบางบอนอีกรอบหนึ่งปิดพรบเข้าไปก็ไปเจอเจอช้างกับมือ แล้วก็เลยแทงให้แทงแขนไงขาไม่เอา
แต่ช้างแดงสวยนะ
อืม อ่ารอบสุดท้ายที่ว่าออกมาแล้วเข้าไปอีกไงเจอที่สักแขนนี่ไง
แต่ก็ไม่มีอะไรไม่โดนกระทืบไม่โดนอะไรใช่ไหมรอบสุดท้าย
ไม่โดน
เคยหลับในคาโทรศัพท์เลยไม่เคยหลับคาทุนตีนทีอ่ะ
เออช่างมัน
อืมทั้งวัน
นะในงานสิ่งที่สูญเสียมีอะไรบ้างที่ตลอดเวลาที่เราเข้าออกเข้าออก
อืม
ปอดไง
ข้างในเรือนจำ
ปอด
เป็นคนแรกที่สูญเสียปอด
สูบยาเนี่ย
ในรายการที่ทำมาแล้ว สองร้อย สามร้อย อี พี
สูญเสียพ่อ อยู่เราอยู่ในคุกอะไม่รู้ด้วยนะ
อยู่อยู่รอบไหน
ไม่มีใครบอกเลยตอนแรกก็คิดว่าเขาเป็นแบบว่าเอามาพึกเดินไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าบอกตอนนั้นก็ออกมาไม่ได้อยู่แล้วมันทำเรื่องมาไม่ได้อยู่แล้วว่า
ถ้าฝากผลงานหน่อยติดตามติดต่อยังไง
ฝากผลงานหน่อยติดตามไงเออ
ไม่ต้องติดตามผมเลยบอกให้มีแต่มีตำรวจติดตามผมอยู่แล้วไม่ต้องติดตามคุณเล่นไม่เล่น
ฮะ
ฝากเขาคิดหน่อย
ไม่มีข้อคิดเลยดิ
ไม่ฝากได้ยังไงสถานที่นี้ที่เรานั่งอ่ะคืออะไรฝากที่เซเยส
อ๋อ ก็ บี เค เค
บี เค เค
มาไทยหนึ่ง
เปิดสองทุ่มถึงเที่ยงคืน
แค่ ที่เที่ยงคืน
อืมอยากให้ทุกคนมานะบรรยากาศดีมากๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญ
ถ้ามาแล้วบอกว่าดูรายการนี้นะรับส่วนลดไปเลยเจ็ดเปอร์เซ็นต์เจ็ดเปอร์เซ็นต์
กี่เปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์เหรอ
พอได้เยอะเลย
และอีกสามเปอร์เซ็นต์นี่เอาเองเหรอ
เอาเอง
เขาเขาโทรมาเขาบอกสิบนะอันนี้หักสามเปอร์เซ็นต์แบบซึ่งซึ่งหน้าเลยเหรอเนี่ย
เหรอ อืม
แกนี่หากินง่ายเนาะสิบเปอร์เซ็นต์ครับใครมาจากโค้กซีโร่นะครับผมใครมาที่ Say Yes
บี เค เค
บี เค เค มหาไทยหนึ่งนะผมบอกเลยนะมาจากดูรายการของกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่ลดทันทีครับ สิบเปอร์เซ็นต์ขอขอบคุณนะผู้สนับสนุนรายการเรานะนั่นก็คือน้ำหวานราสเบอรี่นะ เค แอนด์ เอส นะหวานหอมเข้มผสมอะไรก็อร่อยนะครับนึกถึงความหวานต้องนึกถึง เค แอนด์ เอส Thailand เท่านั้นนะครับใครสนใจเป็นตัวแทนก็ทักมาได้นะทุกๆช่องทางของกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่นะครับสำหรับคลิปนี้นะต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญเรานะนั่นคือตั้มบ้าลายพรางนะครับผมที่มาสร้างรอยยิ้มสร้างความสนุกสร้างความปวดหัว
อ่า
สร้างความ
ยะถาบริหาพระลาภูรันติสังขาราทุโตติ
สร้างความวุ่นวายอะไรเงี้ยนะแต่ที่แน่มีรอยยิ้มแน่นอนนะครับใครที่ชอบ อี พี นี้ก็แฮชแท็กมาเยอะแล้วกันนะเผื่ออยากจะได้มาเป็น อี พี พิเศษ
อืมดีเหรอ
ไม่ครับ อย่าลืมฝากผลงานพี่หนูด้วยพี่หนูฝากผลงานหน่อย
ใช่ เอาฝากผลงานหน่อยเสื้ออย่าลืมเสื้อสั่งได้โอเฟกก็ขายแล้ว
เสื้ออะไร
อืม
อ่าข้าวกล่องทำแรงร้านอยู่เออหน้าวัดแพรกปลายบางนะอำเภอบางกรวย
ข้าว อืม
ผ้าดีไหม
ผ้าคัตตอนไม่ยืดไม่หด
เป็นเสื้อคอลเลคชันใหม่
ใช่ใช่คอลเลคชันใหม่
ใช่ไหม อ่ะตั้มบ้าไม่ฝากพี่หนูฮกซุนฝากหน่อยช่องทางการติดต่อติดตาม
อ่าช่องทาง ที่ Facebook ก็หนูฮกซุนเพจก็หนูฮกซุน TikTok หนูฮกซุน YouTube ด้วยหนูฮกซุนที่สำคัญนะถ้าเกิดมีการส่งอะไรมาคุยอะไรกันเรื่องเสื้อเรื่องเอ่อทำข้าวกล่องอะไรอย่างนี้ให้โอนก่อนคือจะเป็นชื่อผมถ้าไม่มั่นใจก็คือโทรคอได้
อืม อืม
เป็นชื่อในวียุทธฮกชุน
อืม อ่า
อ่าเพราะว่าไม่มีไม่มีบัญชีอื่นชื่อไหนทั้งนั้น
ครับผม แล้วก็เสื้อมีคอลเลคชันใหม่ด้วยนะ
คอลเลคชันใช่
โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับอย่าลืมนะครับใครชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะที่สำคัญกด Super Thanks ให้เราด้วยนะฮะจะได้ มีกำลังใจในการทำทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมาให้ท่านทุกคนได้ชมแบบนี้ตลอดไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้พวกเราสามคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ ครับผมครับ
กดตดแล้วเริ่มสั่นแล้ว
กดติดตามช่องกาลครั้งหนึ่ง by โค้กซีโร่กันทุกแพลตฟอร์มนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆทางช่องเรากดลิงก์ไปใต้คลิปนี้เลยครับ ราสเบอร์รี่หอมหวานเข้มข้นเติมความสดชื่นให้คุณต้อง เค แอนด์ เอส Thailand